อืมจ้า จ้าจ้าแป๊บนึง จะไปไหนกันเนี่ย เล่นน้ำค่ะ
หยุดไม่ได้เหมือนกัน
ดีหนูดีไปไหนเนี่ยหนูดีไปไหนฮะหนูดีไปไหนครับ ไปเล่นน้ำ
ของสีเพิ่งหายเล่นน้ำ
ดูดิ ป้ากลัวปะเนี่ย
นี่ก็ได้นะ
ครั้งแรก
ล่องแพเปียกค่ะ
แพเปียกจะ คลือโหดกัน ไปแล้ว
ได้ปะเนี่ย ทันปะเนี่ย
ไม่ทัน
เดี๋ยวขากลับก็ได้
ขากลับไม่ได้ขากลับ
ไม่ขากลับเราออกก็ได้ตอนขากลับพรุ่งนี้
พูนตรงนู่น
เรายืนถ่าย
นี่
เหรอ
อ๋อคนละฝั่ง
เขาบอกคนละฝั่ง
กันน้ำออกครับ
เรือที่พักเราต้องไปทางนี้ อ๋อเหมือนแก่งกระจานแหละมาเตือนนี่เขานั่นแก่งเทียมนี่แก่งแพ้ โอ้ยมีแต่หินนั่นเลย
เราลงว่าย
อ๋อเพชร เพชรข้างนู้นนะข้างนู้นนะที่ไปพักเราอ่ะ มันก็คือแก่งกระจานนี่แหละแก่งกระจานเราก็ไม่ได้พายได้ป่ะเนอะ เออ แก่งกระจานมันลงไม่ค่อยได้
นี่ จิ้วเดี๋ยวลงไหม ยกนิ้วด้วย เยี่ยม
ฝั่งเราที่เราอยู่แก่งเทียม
เออเนี่ยของจริง
เชือกเมื่อกี้อ่ะไอห่วงยางอ่ะ เป็นไงครับ เป็นไงครับผมอ้าว
ตอนนี้คนแก่เยอะนะ คนแก่เยอะเด็กเยอะไม่ต้องหักโหม อ๋อเตือนนี้ข้ามฝั่งกันไปเล่นได้เนี่ยนะ
เด็กเล่นเดียวได้
แค่นั้นแหละ นะอีพอก็ค่อยประคองไป
คนมันเยอะลูก
เมื่อกี้เรามาตรงนี้นะเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวอันตราย
เขี่ยแม่ตีกระบาล
แม่มาแตกแม่มากินได้
หนูดีบอกว่าไม้กินได้
กลับไปไหม เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่มีคนไปส่งอะ
เน่ จูจู
นี่คือยังไงตรงนี้ เราพายอย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปวัดไปอะไรกับเขานะ
เอ๊ะจับดีๆเร็ว จับในนั่นจับในนั่นจับในเร็วยิงจับน้องหน่อยเร็ว
อ่า
อ่า เน่ กลับแล้ว
กินสีไม่เน้นเตือน
บ๊ายบาย
อ่อนไม่ชอบเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ชอบน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ก็คือเนี่ย
ชอบอย่างนั้นเหรอ